ลิ้นหัวใจตีบกับลิ้นหัวใจรั่วเนี่ยเราสามารถประเมินความรุนแรงจากการทำอัลตราซาวด์หัวใจหรือเราเรียกว่าเอ็กโคนะครับ ลิ้นหัวใจตีบหรือลิ้นหัวใจรั่วเราจะแบ่งความรุนแรงได้ 3 ระดับครับ ระดับแรกก็คือรุนแรงน้อย ระดับ 2 ก็คือรุนแรงปานกลาง และระดับที่ 3 ก็คือรุนแรงมากครับ ฉะนั้นก็จะมีลิ้นหัวใจตีบที่เป็นลิ้นหัวใจตีบน้อย ตีบปานกลาง แล้วก็ตีบมาก ส่วนลิ้นหัวใจรั่วก็จะมีรั่วน้อย รั่วปานกลาง แล้วก็รั่วมากครับสำหรับอาการนะครับ ถ้าลิ้นหัวใจตีบหรือรั่วขั้นน้อยหรือปานกลางมักจะไม่มีอาการนะครับ แต่ถ้าลิ้นหัวใจตีบหรือรั่วขั้นรุนแรงมาก ช่วงแรกก็จะไม่มีอาการครับ หลังจากนั้นถึงมีอาการ ถ้าเราพบว่าลิ้นหัวใจตีบหรือลิ้นหัวใจรั่วที่เป็นขั้นน้อยหรือขั้นปานกลางเนี่ย การรักษาคือเราจะติดตามนะครับว่าลิ้นหัวใจมันแย่ลงไหม มันจะมีการรักษาบางโรคครับที่เราอาจจะให้การรักษาเพื่อป้องกันไม่ให้มันเป็นมากขึ้นได้ แต่ส่วนมากมักไม่มีการรักษาเพื่อป้องกันไม่ให้โรคมันแย่ลงนะครับ แต่ถ้ามีปัญหาลิ้นหัวใจตีบหรือรั่วมาก เราก็จะมีการรักษาก็คือป้องกันไม่ให้มันเกิดอาการนะครับ รวมถึงเราอาจจะต้องทำการเปลี่ยนลิ้นหัวใจ ไม่ว่าจะด้วยการรักษาด้วยการผ่าตัด หรือการรักษาผ่านทางสายสวนนะครับ